สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด มาซื้อเครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่นั่งขับแบบบูทนะคะ ความกว้างของมันคือเมตร 30นะคะ จานบูทคือ10 นิ้วนะคะ ดูรอบๆนะคะ ลูกค้าเอาแบบบูทค่ะ ตัวนี้คือแบบบูท ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ ขอบคุณลูกค้า อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่มาอุดหนุนสินค้าร้านของเรานะคะ ที่มาอุดหนุนสินค้าร้านเรา ดูนะคะลูกค้านะคะ มาถึงที่เลยนะคะ มารับถึงที่เลย นะคะกำลังเอาขึ้นรถลูกค้า เพื่อ ไปส่งที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ กำลังนำขึ้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะลูกค้า ที่อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดที่มารับเครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่ นั่งขับ แบบบูธนะคะ รับถึงที่เลยค่ะ จะพึ่งปิดป้อนในท้ายรูป ขอบคุณมากนะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร 094-469-9224 เบอร์โทร 081-120-6955 นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ